สวัสดีค่ะ ไอ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน เราก็พบเจอเจอกันทุกวันนะคะ ช่วงนี้นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ใกล้เวลาเข้ามาทุกขณะนะคะ สาวดำก็วันนี้ก็จะไปเอาของที่สั่งไว้นะคะ วันนี้ก็จะสาวดำก็จะไปเอาของที่สั่งไว้ แล้วก็อีกอย่างก็ฝากข่าวไปถึงลูกศิษย์ลูกหาพ่อปู่ด้วยนะคะ ที่มาไม่เจอท่านนะคะ เมื่อวานนี้สาวดำได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ ที่มีคำสั่งด่วนจากพ่อปู่องค์พ่อปู่ศรีสุโธนันตนคราชนะคะ ซึ่งท่านก็ได้สั่งให้ร่างท่านลาสิกขานะคะ อยู่ในชุดขาวก่อนนะคะค่ะ แล้วท่านจะพูดอะไรยังไงต่อนนั้นสาวดำก็จะให้พระอาจารย์ท่านคุยกับลูกศิษย์ลูกหาของท่านเองนะคะ ท่านก็จะอาราธนาพ่อปู่องค์พ่อปู่ศรีสุโธลงประทับร่างนะคะ เพราะสาวดำก็จะไปที่อำเภอนะคะ จะไปอำเภอบัวใหญ่นะคะ แล้วก็ไปกันสี่ห้าคนค่ะ เพราะว่าไปเอาของนะคะก็ขอเชิญพระอาจารย์นะคะอ๋อเพิ่นสึกแล้วเนาะต้องรู้จะเรียกท่านว่าไง เรียกขอเชิญอาจารย์ค่ะ ขอเชิญอาจารย์พูดกับลูกศิษย์ลูกหาค่ะคงจะเป็นเพื่อนก็คงจะอาราธนาองค์พ่อปู่ศรีสุโธลงประทับร่างนะคะ ที่พูดกับลูกศิษย์ลูกหาค่ะ
อ้าววันนี้ก็เป็นวันดีวันที่เป็นสิริมงคล วันนี้ก็เป็นวันดีวันที่เป็นสิริมงคล ที่พ่อปู่ได้ลงมาพูดกับลูกกับหลานที่เป็นสายยานทุกๆคน คนไหนที่มาไม่เจอตัวพ่อปู่ถ้าว่าอยากเจอตัวก็ถ้าว่าอยากเจอก็มาแต่ส่วนมากพ่อปู่จะเจอพ่อปู่ได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้าสองวันพ่อปู่จะอยู่ที่สวนธรรมแล้วพ่อปู่จะลงล่างเพื่อมาหาเพื่อให้เป็นขวัญตาขวัญใจให้สำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนพ่อปู่จะขอบอกข่าวกับลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน คือว่าพ่อปู่จะพูดให้บอกข่าวสำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน เรามีบุญวาสนาแล้วที่เราได้มาพบมาเจอกันก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของเราแล้ว ที่ได้มาพบมาเจอกันกับเจ้าปู่ ที่ได้มาเจอกันกับเจ้าปู่ศรีสุโธก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของพวก เราท่านทั้งหลายถ้าเราไม่ได้เป็นสายยานด้วยกัน พ่อปู่จะบอกข่าว บอกข่าว พ่อปู่จะบอกข่าวให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา ทุกๆคน คนไหน คนไหน ที่จะจะช่วย อยากช่วย สร้างองค์พระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พ่อปู่จะขอบอกให้ลูกหลานที่อยู่นั่งอยู่ในรถนี้ก็ดีทุกๆคน แล้วก็ สำหรับสายยานของพ่อปู่ทุกๆคน พ่อปู่ จะงดปล่อย วัตถุมงคล วัตถุมงคลพ่อปู่จะงดปล่อย ถ้าคนไหน อยากได้เพื่อเพื่อว่าร่วมทำบุญด้วยกัน ก็ ถ้าว่าหมดแล้วหมดเลยพ่อปู่จะบอกลูกบอกหลาน แล้วก็จะบอกหนูน้อยแล้วก็จะบอกล่าง ห้ามปล่อยวัตถุมงคล ก็ประมาณวันสองวันนี้ จนไปถึง วันที่หวยออก อยากสนใจใน สนใจในของที่พ่อปู่ปลุกเสก คือพ่อปู่ลูกศิษย์สร้างถวายให้ ก็เลยมาปลุกเสกให้ ก็ว่าพ่อปู่อาราธนาให้พ่อปู่ ไล่สดในแนวมาสัตว์ มันคือพ่อเราว่า ไล่สดในแนวมาสัตว์ ลูกหลานก็บอกให้ไล่สดให้ ให้ลงมาพูดให้หน่อย ถ้าทาเทศนั้นใครแน่อยู่ดอก เบ้าเป็นแต่ธรรมะนั่นละ ให้ลูกให้หลานฟัง พ่อปู่จะ บอกว่า จะบอกเลิกในการปล่อยวัตถุมงคลแล้ว จะจะสั่งงดแล้วจะสั่งงดปล่อยวัตถุมงคลแล้วจะปล่อยตั้งแต่ตัวเลขอย่างเดียว เลิก จะให้หยุดปล่อยวัตถุมงคลแล้ว คนไหน ศรัทธาในตัวของ พ่อปู่ คนไหนศรัทธา คิดอยากร่วมทำบุญเพื่อจะไปสร้างองค์พระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ก็ ให้สั่งจอง ให้สั่งจองมาได้ ถ้าหมดแล้วหมดเลยเด้อ สิขอบอกไว้ เพราะว่าพ่อปู่ สิขอบอกเพื่อจะพูดเป็นทั้งลาวทั้งอีสานละมันนี่สองกษัตริย์ เรียบสั่งจองเข้ามาถ้าหมดแล้วหมดเลยคือไม่ได้ปล่อยอีกวัตถุมงคลทุกชนิดไม่ได้ปล่อยอีก ไม่ได้ปล่อยอีก เพราะว่าจะได้รวบรวมปัจจัย ไปทำ ไปร่วมปัจจัย ให้ร่าง กับญาติกับโยมที่อยู่ที่ขอนแก่นนี้ ให้ไป ให้ไปเอาไปถวายให้ แก่ เจ้าอาวาสที่วัดถ้ำนาคาแล้ว ถ้าสั่งปิดก็คือปิด จะไม่มีการปล่อยอีก พ่อปู่จะขอบอกลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน ถ้าใครสนใจก็รีบ คิดอยากทำบุญร่วม ก็ เว้าจังไดล่ะเนาะมาจังสิเกือนี่เนาะ เพราะว่าถ้าพ่อปู่ขอเว้าเป็นอีสานดีกว่าถ้าพ่อปู่เว้าลาวมัน เว้าไทยมันบ่คอยเข้าบรรยากาศปานใด ขอเว้าอีสานนี่แหละ ให้สำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน ผู้ใด อยากเจอตัวพ่อปู่ ก็มาหาได้ มืออื่น มือเฮือสองมือ วันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบเก้า ท่านอยากเพื่อว่าอยากทำบุญ เพื่อสร้างองค์พระเจ้าใหญ่องค์ทอง ก็แล้วแต่ท่าน หรือว่า อยากร่วมทำบุญกับ องค์พ่อปู่ก็ได้ไม่หาตั้งแต่ว่าบูชาวัตถุมงคลหรอก ไม่หาตั้งแต่ว่าบูชาวัตถุมงคลถ้าเราคิดอยากร่วมทำบุญกันคนละห้าคนละสิบบาท เพื่อจะเอาไป ร่วมสร้างองค์พระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำนาคา กับ สายยานของพ่อปู่เอ้ยกูอยากเฮ็ดทำบุญก็ทำได้ บาทหนึ่งก็ดีห้าบาทก็ดี พ่อปู่ก็เลยขอขอเลยถ้าเรา ถ้าเราไม่อยาก ได้วัตถุมงคลคิดอยากจะทำบุญร่วมกับองค์เจ้าปู่นี้ก็ ขอเชิญได้ จนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ห้า ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ห้าแล้วก็จะงดรับแล้ว แล้วก็จะงดปล่อยวัตถุมงคลแล้ว พ่อปู่จะขอบอกให้ลูกหลานที่อยู่ที่นี่ก็ดี หรือ หรือว่าหนูน้อยก็ดี หรือว่าร่างก็ดีทุกๆคนที่นั่งอยู่ในรถนี้ก็ดี ตาเหลี่ยมเมาๆอยู่นี่แหละ ถ้าผู้ใดอยากบริจาคเพื่อว่า อยาก ร่วมสร้างน้ำพ่อปู่กะ กะกะอนุโมทามิหรืออนุโมทาแม่มาได้ เออ เพราะว่าวันหลังจากอันนั้นแล้ววัน หลังจากครบวันที่ห้าแล้วพ่อปู่ก็จะได้นำปัจจัยไปรวบรวมขึ้นไปถวาย ให้แก่ พระลูกพระหลานที่อยู่วัดดำนาคาแล้วก็จะไลฟ์สดให้ ลูกศิษย์ลูกหาดูอยู่ดอก เงินทองที่ได้มาทุกบาททุกสตางค์ ไม่มีหรอก ลูกหลานฟังทางนี้ไม่เคยได้กบได้โกยกินหรอก มี มีแต่เอาไปทำบุญหมด ขอบอกข่าวซื่อๆดอกมานี่ เพื่อเป็นสิริมงคลในสำหรับลูกสำหรับหลาน ซื่อๆ เขาอาราธนาลงมาให้เว้าก็เลยเว้า อาราธนาให้ลงมาเว้าก็เลยเว้า ขอพูดไว้เพียงเท่านี้ขอให้ ลูกหลานงวดที่จะถึงนี้ปังๆกันทุกคนแต่ก็ถือแค่เสาหัวแล้ว งวดที่จะฮอดนี่ วันที่เท่าไรเหรอ
ออกวันที่สามสิบจ้า
วันที่สามสิบแล้วก็ถือแค่เสาหัว นั่นละ เอองดหอดวันที่ห้า งดหอดวันที่ห้า ผู้ใดอยากบริจาคจะทำบุญ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปจนฮอดวันที่ห้าเด้อ หนูน้อยเอ้ยลูกหลานอยู่ดีก็ดี ทุกๆคน งดรับฮอดวันที่ห้า เงินที่จะไปบริจาค ไป ถวายเพื่อสร้างพระเจ้าใหญ่งดรับฮอดวันที่ห้าเด้อ ทุกๆคนนั่นล่ะ เออพ่อปู่ก็ขอคุยกับลูกศิษย์ลูกหาเออไปเพียงซ้ำนี่ ขอให้อายุวันโนสุขังพลัง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน ด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุจ้ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ฟัง อาองค์เจ้าปู่ศรีสุโธท่านพูดแล้วนะคะก็คือวัตถุมงคลนี้ก็ท่านก็ยังสั่งมาได้นะคะสั่งมาได้จนถึงวันที่ห้านะคะและถ้าใครอยากจะเจอตัวพ่อปู่นะคะอยากจะมาฟังธรรมะกับพ่อปู่ก็เชิญนะคะที่สวนธรรมท่านมาที่อำเภอแวงน้อยค่ะมาถึงอำเภอแวงน้อยถ้าแล้วก็ถามเขาว่าไปบ้านละหารนา บ้านละหารนาค่ะออกมาที่วัดบ้านละหารนาเนี่ยนะคะมาถึงสวนธรรมเนี่ยสิบสองกิโลค่ะ สิบสองกิโลนะคะมาถึงบ้านละหารนาแล้วสวนธรรมก็อยู่ติด ออกจากบ้านละหารนามากิโลเดียวค่ะก็พูดง่ายว่าอยู่อยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ นะคะไปถึงบ้านละหารนาก็ถามก็ว่าสวนธรรม เย็นจิตพรเทวีหรือว่าสวนธรรมสาวดำพารวยอยู่ไหนนั่น เขาก็ชี้บอกมองเห็นอยู่ค่ะท่านผู้ชมนะคะค่ะแล้วก็ต้องขอโทษ นะคะขอโทษลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อโอ้ขอโทษ ขอโทษลูกศิษย์ลูกหาองค์พ่อปู่ศรีสุโธที่มาจากจังหวัดสิงห์บุรีนะคะต้องขอโทษมากๆเลยนะคะหลวงท่านไม่อยู่นะคะแต่ แต่ท่านก็บอกอยู่นะคะว่าท่านกลับมาตอนค่ำๆตอนเย็นๆนะคะก็ไม่ได้ไม่ได้เจอกันแล้วก็เมื่อวานนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาจากหนองบัวลำพูนะคะพอ อ่า พอ พอพ่อปู่เข้า เข้าไปนะคะท่านก็ออกมาพอดีนะคะท่านออกมาสาวดะพ่อปู่ก็สวนเข้าไปพอดีนะคะถ้าหากว่าใคร อ่าอยากจะมาก็เชิญได้เลยนะคะมาหาพ่อปู่สามแปดแปดได้เลยนะคะมาพูดมาคุยมารับ มารับวัตถุมงคลกับมือท่านนะคะส่วนปัจจัยนั้น ท่านจะทำร่วมกับ พ่อปู่สามแปดแปดก็ถวายให้ท่านได้เลยค่ะนะคะแล้วแต่นะคะนั้นเป็นแล้วแต่ความศรัทธาที่จะรวบรวมไปถวายท่านเจ้าอาวาสที่วัด ถ้ำนาคา น้ำทิพย์นะคะสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์นะคะท่านผู้ชมก็ขอเชิญได้เลยนะคะใกล้แล้วนะคะที่เราจะมาที่เราจะได้รับโชคกันนะคะใกล้แล้ววันที่สามสิบวันนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอีกสองวันค่ะท่านผู้ชมนะคะ อีกสองวันค่ะ วันนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอีกสองวันนะคะเราก็จะโชคดีกันแล้ว ขอท่านโชคดีจ้า